สวัสดีครับเพชรก้านทอง
สวัสดีครับ ครับ
โอ้วันนี้มาโหดเหลือเกินเลย
ครับ
กดนับตั้งแต่ยกแรกเลย จังหวะยกแรกถามก่อนตอนนั้นทำอะไรเขาอะ
หมัดฮุกครับ
หมัดฮุก
ครับ
อืมตอนนั้นเราเริ่มมั่นใจไหม
มั่นใจแล้ว
แล้วก็มาได้ช่วงก่อนหมดยกหนึ่งตอนนั้นทำอะไรเขาบ้าง
ตอนนั้นก็ต่อยหมัดครับต่อยหมัดพลัดเลยครับ
มีแทงเข่าก่อนไหมแล้วค่อยต่อยหมัด
มีก่อนครับ
ตอนนั้นเขาเป็นไงอาการซึมๆไหมแล้วยกที่สองพี่เลี้ยงวางแผนยังไงบ้างอะ
ก็ให้ให้เดินนิ่งๆต่อยต่อยหมัดแน่นๆครับ
แล้วมาได้จังหวะนับก่อนไหม
ได้กว่านะ
เฮ้ยเราโดนก่อนดิมันมีจังหวะโดน
โดนโดนก่อนครับโดนเกือบแพ้ก่อนครับ
เออ แล้วตอนนั้นแบบเป็นไง โดนแล้วมันจอดับไหมหรือว่ามันแบบมืดไปแป๊บนึง
ไม่ไม่ดับครับ
ทนได้
ครับ
เราตั้งสติยังไงมาปิดเกมเขา
ก็ดักฟันครับดักฟันศอกซ้ายครับ
ลูกปิดเกมนี่สอบใช่ไหม
ศอกซ้ายครับ
อืมจังหวะนั้นคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาไหว
ไม่ไหวแล้ว
เห็นอาการเลยนะ
ไปแลกเขาอย่างนั้นดีไม่หล่นเลยห่า
มีอาชีพไหมครับไฟนี้
ไม่มี
โอ้โหน่าเสียดายมันขึ้นมาเป็นรองได้ไหมมีจุดไหนไหมครับ ที่ต้องกลับไปเสริมใหม่ไป
ลูกมั่วครับ
วันนี้
มีการลงลงลงหน่อย
ว่าจังหวะที่โดนใช่ไหม
ครับ
เคยเจอเขามาครั้งหนึ่ง
เคยเจอมาครั้ง
วันนั้นแพ้ไงครับ
แพ้คะแนนครับแพ้สิ
วันนี้สั่งแค้น
สายแพ้ครับ
โหดมากเลยนะชนะติดต่อกันกี่ไฟต์แล้วครับ
ก็เพิ่งแพ้มาสองหนแล้วสองไฟต์แล้ว
แจ้งเกิดอะนะ
เพิ่งมาแก้อยู่ไฟต์นี้เอง
เพิ่งแจ้งเกิดเนาะ เอาวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณพี่น้องทางบ้านด้วยครับที่คอยเชียร์วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ
ขอแสดงความยินดี.